วันนี้มากินภัตตาคารจีนข้างโรงแรมนะคะเวียนนาอินเตอร์เนชั่นแนลโฮเทลสิ่งที่เขาแนะนำคือห่านแต่ว่าหมดเราสั่งมาตัวนี้ค่ะไก่ย่างแทนหนังคือกรอบเนื้อก็ชุ่มแบบอร่อยมากๆกระดูกหมูอร่อยเลิศเหมือนกันมาแบบเป็นกระทงสวยๆด้วยนะนี่ ผัดผักค่ะ แล้วก็มีหมูสับด้วยไหนบอกว่าเล็กเนาะในภาพดูเหมือนเล็กๆแต่ใหญ่เบ้อเร่อเลยน้ำแกงเดี๋ยวดูน้ำแกงเชงๆนะคะ มีกระดูกหมู มี ตีนไก่ด้วยนี่แล้วก็มี สาลี่อีก แล้วก็ในชุดเนี่ยสั่งไปปุ๊บอยู่ดีๆเจอซาลาเปาด้วยค่ะมาซาลาเปาอีก ก็อร่อยทุกสิ่งอร่อยทุกอย่างมาอยู่ที่กวางเจานะคะก็ต้องกินอาหารกวางตุ้งแบบนี้ค่ะ มากับคุณสามีด้วยนะคะ น่ารักที่สุดเลย มากินข้าวคู่กันอาหารเต็มโต๊ะแบบนี้กินหมดไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องกินกันแล้วค่ะ อร่อยไหม อร่อยอร่อยทุกอย่างจริงๆซาลาเปาก็อร่อย เป็นมื้อดีๆมื้ออร่อยนะคะจากกวางเจาประเทศจีนค่ะส่งความสุขให้ทุกคนด้วยนะคะ